ปี 2563 หรือ 2020 เป็นปีที่คนรุ่นนี้จะไม่มีวันลืม วิกฤตที่เกิดขึ้นกระทบทุกชีวิตทุกแวดวง แม้แต่ในวงการข้อมูลข่าวสารและสื่อโซเชียลก็เต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่เป็นบานพับประวัติศาสตร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ขอสรุปบางเสี้ยวส่วนของเรื่องราวสำคัญในปีนี้ที่ได้พลิกผันวิถีชีวิตไซเบอร์ของเราแล้วอย่างถาวร ในคลิปวิดีโอ 365 เรื่องของชัวร์ก่อนแชร์ในปีนี้ หัวเรื่องที่เราเลือกนำเสนอมากที่สุดคือโควิด-19 กว่าร้อยเรื่องตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม ประมวลจากคำถามของสมาชิก LINE และ Facebook ชัวร์ก่อนแชร์ ซึ่งใช้บริการแชทส่วนตัวกับเราทำให้เห็นสัญญาณชัดเจนว่าข้อมูลข่าวสารเรื่องไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่มาจากทุกทิศทางทั้งไทยและต่างประเทศ เช่นเดียวกับที่เราพบเมื่อได้ทำงานร่วมกับนานาชาติในเครือข่ายพันธมิตรข้อเท็จจริงโคโรนาไวรัสในเดือนมีนาคม คลื่นที่ใหญ่ที่สุดของข้อมูลเท็จเกี่ยวกับโควิดถาโถมปะทะประเทศไทย ส่งผลกระทบกว้างขวางต่อผู้เสพสื่อ หรือแม้แต่สื่อเองก็พลาดพลั้ง เพราะเต็มไปด้วยข้อมูลชุดใหม่ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน บางข้อมูลเกิดขึ้นเพียงเพราะความตกใจอย่างไม่เข้าใจ บางข้อมูลแปลมาแชร์แบบผิดบริบท บางข้อมูลเป็นทฤษฎีสมคบคิดโยงมั่วที่ทำให้ยิ่งเข้าใจผิด ส่งผลเสียอย่างน้อย 3 ด้านคือ 1. ตื่นตระหนกกับเรื่องที่ไม่มีมูลความจริง จนหลายครั้งก็พลาดสิ่งที่ควรปฏิบัติและเข้าใจ เช่นการหวาดกลัวบางสถานที่เกินไป จนลืมไปว่าทุกที่ที่มีคนก็เสี่ยงทั้งนั้น 2. การสำคัญผิด โดยเฉพาะเรื่องทางการแพทย์คิดว่าอาหาร ยา หรือการปฏิบัติบางอย่างจะป้องกันหรือชนะโรคได้ จนทำให้อาจพลาดการเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที และ 3. ความสับสน โรคอุบัติใหม่กับเรื่องอุบัติใหม่ มาตรการรัฐรูปแบบใหม่ๆ และคำศัพท์ใหม่ๆ ที่หากไม่สื่อสารให้ชัด หรือทำความเข้าใจให้ถ่องแท้ ความตึงเครียดอาจลุกลามไปเป็นความขุ่นเคืองวงกว้างได้นี่คือปีที่ถือกำเนิดอย่างเป็นทางการของสภาวะการที่นิยามว่าข้อมูลข่าวสารระบาดท่วมท้นจนยากจะแยกว่าเรื่องใดจริงเรื่องใดเท็จหรือที่องค์การอนามัยโลกเรียกว่า Infodemic ที่เราทุกคนกำลังประสบอยู่ในเวลานี้ และแม้ในการระบาดโควิดระลอกใหม่ช่วงปลายปีคลื่นข้อมูลเท็จเดิมๆก็ยังหวนกลับมาระบาดซ้ำเช่นกันเป็นสัญญาณว่าภูมิคุ้มกันต่อข่าวสารเท็จยังเกิดไม่มากพอและต้องจับตาช่วงตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม 64 ที่คาดว่าข้อมูลเท็จในรอบปีที่แล้วจะกระหน่ำหวนย้อนมาสำทับโดยเฉพาะข้อมูลเก่ามากมายที่ไม่ลงวันเดือนปีจะฟื้นขึ้นมาก่อความวุ่นวายให้ตระหนกตกใจกันแน่นอน ข่าวปลอมข้อมูลเท็จระบาดเหมือนไวรัสมีพาหะมีฤดูกาลข่าวสารประเด็นการเมืองก็เช่นกันเป็นอีกหนึ่งหมวดที่จองพื้นที่โซเชียลในปีนี้แต่ความท้าทายคือข้อเท็จจริงไม่สามารถหยุดข้อมูลเท็จได้ง่ายนักสภาวะห้องเสียงก้อง Echo Chamber ที่เลือกเองหรืออัลกอริทึมเลือกให้ทำให้หลายคนยอมให้อคติหรือธงส่วนตัวชี้นำทัศนคติ ลุกลามไปถึงคำว่า hate speech bully ในแบบทัวร์ลงซึ่งบางครั้งก็เปิดโปงนิสัยใจคอให้เห็นเด่นชัด ขณะที่หลายภัยไซเบอร์ฉวยโอกาสที่ผู้คนใช้ชีวิตบนออนไลน์สร้างกลอุบายไปหลอกขายหลอกแจกหลอกคลิกหลอกโอนมากที่สุดคือสารพัดเว็บหลอกว่าได้รางวัลได้ของฟรีที่สุดท้ายนำไปสู่การเสียเงินก้อนโต เช่นเดียวกับไวรัสที่ยังระบาดข่าวปลอมข้อมูลเท็จ อคติและภัยไซเบอร์ก็ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับเราต่อไปในปีข้างหน้า แม้จะมีหลากหลายความท้าทาย แต่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ยังเดินหน้าทำหน้าที่เสริมสร้างภูมิคุ้มกันและความรู้เท่าทันทางข้อมูลข่าวสารและไซเบอร์อย่างไม่ลดละในหลากหลายพื้นที่ โครงการ Fake News Fighter ที่ชัวร์ก่อนแชร์ทำงานร่วมกับคณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ทำให้เราได้หลักสูตรเพื่อสร้างทักษะให้กับน้องๆเยาวชนในรั้วมหาวิทยาลัย ในรูปแบบเกมจำลองสถานการณ์ สภาวะ infodemic และการรับมือข่าวปลอมสอดคล้องกับความเห็นของนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญที่ยืนยันตรงกันว่าการช่วยแก้ปัญหาจากข่าวปลอมอย่างยั่งยืน คือการวางรากฐานการรู้เท่าทันตั้งแต่ระดับการศึกษา เราจึงเริ่มต้นรายการ Fact Check Expert เพื่อพาคุณผู้ชมเรียนรู้เกี่ยวกับการตรวจสอบข้อเท็จจริงทุกวันเสาร์ ขณะที่เรายังเป็นส่วนหนึ่งของการเพิ่มศักยภาพชุมชนเพื่อการตรวจสอบข้อเท็จจริง ในโครงการ โคแฟก ที่มีประชาชนอาสาเข้ามาเป็นผู้ร่วมตรวจสอบข่าวปลอมอย่างเข้มแข็งรวมทั้งการประสานการทำงานกับหน่วยงานราชการ รวมทั้งศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และในปี 2564 เรายังมีหลายโครงการที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมกดติดตาม Subscribe บนช่องทางออนไลน์ต่างๆ เพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีโพสต์ใหม่ๆนะครับ ท่ามกลางการหลอกลวง ข้อมูลเท็จ และอันตรายจากภัยไซเบอร์ที่ยังไม่หมดไปจากโลก แต่จะยิ่งทวีปริมาณและความรุนแรงเพิ่มขึ้นนี้ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ขอทำหน้าที่จัดสรรและสนับสนุนสื่อ ข้อมูลและเครื่องมือเพื่อให้เราทุกคนร่วมมือร่วมแรงกัน ต่อสู้และมีชัยชนะเหนือภัยจากข่าวปลอมข้อมูลเท็จอย่างเต็มกำลัง ทุกท่านคือคนสำคัญ มาร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม